ครับผมก็กลับสวัสดีพี่น้องชาวไทยแลนด์ก็อยู่กับช่อง บี อี เอ เอ็น โอ หนึ่ง นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Free Fire กันอีกแล้วเช่นเคยนะ ก็ เอยเออเล่นเกม Free Fire อ่ะเออ วันนี้ผมจะพาไปเล่น ซี วี ซี นะครับผมก็
ไหน อืม
ถ้าคลิปนี้เออฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมก็ อยากมีคนติดตามสักสิบคนก็ได้ พอเป็นกำลังใจให้ผมได้หรือเปล่านะ ก็มาเล่นใน สี่ วี สี่ ไม่ได้ สี่ วี สี่ แรงนะ ถ้า ถ้าคลิปนี้มีคำหยาบคายหรือคำไม่สุภาพก็ขออภัย ด้วยนะครับโปรดเปิดจิตแล้วก็ดูคลิปผม ไปด้วยกัน เปิดจิตให้กว้าง หมดไปกันนะ แป๊บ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 ผมเหนื่อยจะแตก แป๊บแป๊บ ว้าว ชนะแล้วหรือ ถ้าคลิปนี้มันมีเสียงพัดลมเข้ามาก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะผมไม่ได้ใส่หูฟัง
นี่ เร็ว
อืม
เออทำไมไม่พูดกับเขา อุ๊ย ทำอะไร วะ อุ๊ยดังกว่าดัง เธอยิง เธอมันจะมีคนมา ยิงก่อนยิงยิงไหน เออมีว่ามันเล็งหัวเขา ที่รัก
หืม